เคยมีคนที่บอกว่าเป็นพระอรหันต์แล้วเสื่อมได้ไหมกลับมาเป็นปุตุชนได้ไหมเราต้องเป็นได้สิเขาบอกว่างั้นทำไมละอ้าวเ็พระพุทธเจ้าสัสไว้ทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นไตรลักษณ์ถ้จะให้คนบรรลุอรหัตผลแล้วเป็นพระอรหันต์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังนี่กลับมาเป็นปุตุชนได้ท่านจะตอบว่าไงก็อันนี้ก็ตอบโดยนนยะแต่ว่าตรงไปเลยก็คือมันหมดเหตุปัจจัยที่จะทําให้เป็นปุตุชนใช่ไหม มันหมดเหตุปัจจัยที่จะทําให้เป็นผู้ทุชนแล้วมันจะเป็นได้ไงก็ไม่มีเพราะไอ้เจ้ากิเลสมันไม่มีถูกไหมอันนี้มันก็เป็นไปตามเหตุปจัจจัยนะเจ้าหลักอน,นิจจังทุกขังนัตตาใจรักเนี่ยถ้าไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยเรื่อ,อยนี่ใช่ไหมท่านตรัสนี่มันเป็นกฎธรรมชาติเดียวกันนะพนั้นใครมองพุทธศาสนาไม่ตลอดก็เล่นงานพุทธศาสนาหนักเรียนอนิจจังกอ ทำไรก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่เที่ยงก็เปลี่ยนไปหมดถูกไหมฮะเออแล้วทําไปทําไมอ่ะม,มันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปไม่มีประโยชน์นะปลาท่านบอกมันเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปตามเหตุปจัจจัยมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเหตุปจัจจัยไอเหตุปัจจัยนี่จะมันลึกลงไปอีกการพูดคล้ายๆว่าจเจริญแล้วมันก็ต้องเสื่อมได้คือไอนี่เป็นการพูดแบบสรุปจากไอสิ่งที่เคยเป็นมา เรามักจะพูดอย่างเงี้เหมือนจะเลื่อนสูงสุดแล้วมันก็นลงอะไรอย่างี้นะคล้ายๆว่าเป็นหลักอันนี้จังแต่เป็นอัน,นิีจังเทียมๆคืออนิจจังก็หมายความสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเปลี่ยนแปลงเราก็เลยอ๋อที่ว่าเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับอ๋อถ้างั้นจะเลื่อนแล้วมันก็ต้องเสื่อมได้ใช่ไหมเราก็เลยมองเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงที่ว่าเสื่อมเเจจจนนนนััั้มปปป็ไตตาหตุย ทำไมที่ว่าจเจริญสูงสุดแล้วมันเสื่อมก็เพราะอย่างที่ว่าพอมาเจริญแล้วมันสุขสบายมนุษย์มีกิเลสใช่ไหมมันก็มีความโน้มเอียงที่จะนอนสเสวยสุขตกอยู่ในความประมาทไอตัวเหตุที่ทําให้เสื่อมคือความประมาทอันนี้ถ้ามนุษย์เป็นคู่ฝึกตนเองจริงๆใช่ไหมเขาก็จะใช้สติปัญญาคุณธรรมมาทําให้ตัวเองไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทมันก็รักษาความจเจริญไว้ได้ก็จเจริญต่อไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสวันวนี้มนุษย์เนี่ยฝึกฝนพัฒนาได้แล้วก็ถ้ามนุษย์ไม่ประมาทก็ไม่จําเป็นจะต้องเสื่อมพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นใช่ไหมทีนี้ว่ามนุษย์ปุตุชนมันมีกิเลสมันก็มีความโน้มเอียงที่ว่าจะประมาทพอจเจริญมากแล้วสบายมันไม่มีอะไรบีบคั้นนี่ไม่มีภัยคุกคามมันก็ประมาทก็ปล่อยประละเลยเฉยชามัวเมาใช่ไหม จากความมัวเมาลุ่มหลงแล้วมันก็เสื่อมเชีไเหมือนอย่างโรมันนี่พอจะเลยขึ้นมาแล้วทีนี้ทุกอย่างมีพรั่งพร้อมพวกโรมันเป็นไงล่ะเสพสุขกินเหล้าเมายากามถูกไหมฮลุ่มหลงแต่สิ่งเหล่านี้ก็อ่อนแออ่อนแอมาก็บาเบเรียนเข้ามาตีแตกใช่ไหม่าอ,อันนั้นมันก็เกิดจากมนุษนย์นี่แหละมันก็เป็นกระแส ที่ความเป็นบุตุชนคือมีกิเลสข,ของตัวเองแต่ว่าทั่วไปก็คือมีหลักการว่าสําหรับมนุษย์บุตุชนนะสำหรับมนุษย์บุตุชน,นะน,ชนคือผู้มีกิเลสเมื่อถูกทุกข์บีบคั้นไัยคุกคามก็ลุกขึ้นดินหล่นขนขวายพอสุขสบายก็นอนสวยสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนี่ทําให้คนเจริญนะเจริญก้าวหน้าพอสบายและมีหวังเสือ่อมก็จะนอนเสพสุขก็จะเกียดค้านช่วยชา ออนนี้เรื่องความเจริญความเสื่อมก็อย่างที่ว่าพระพุทธเจ้าก,ก็ตรัสบอกว่ามันอยู่ที่ความประมาทและไม่ประมาทนี่ถ้าหากว่ามนุษย์พ้นจากภาวะปุถุชนที่ต้องใช้ทุกบีบคั้นภายคุกขามมาเป็นตัวเร่งแล้วก็พอสุขสบายแล้วก็ไม่ไปตกอยู่ในความประมาทเสียก็เรียกว่าไม่ประมาทด้วยสติปัญญาคือหมายความว่ามีสติรู้ทันเหตุการณ์ต่งตางๆอะไรจะทําให้เกิดความเสื่อมก็แก้ไข โดยไม่รอช้าอะไรจะทําให้เกิดความเจริญก็สร้างสรรค์ใช่ไหมโดยที่ว่าไม่มีไอ้ตัวความขี้เกียจความเฉื่อยชาเกียยกล้านมาเหนียวรังดึงไว้ทําในสิ่งที่ควรทาแล้วก็ใช้ปัญญาจัดการไปเลยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไม่เสื่อมท่านบอกว่าท่านก็รับประกันว่าถ้าคุณไม่ประมาทคุณก็ไม่เสื่อมนะแต่คุณจะทําได้ไหมล่ะนี่คุณมันทําไม่ได้เนี่ยพอมันสบายเข้ามันประมาททุกทีมันก็เลยต้องตกอยู่ในวงจรเกี่ยนความเสื่อมอันนี้ กิเลสตัวเนี้ที่ยากก็เลยเคยพูดบอกว่าเนี่ยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์การพัฒนามนุษย์โดยมองในแง,สง่สังคมว่าสังคมมนุษย์จะอยู่ได้ไหมดูที่ว่ามนุษย์จะมีการพัฒนาโดยทั่วๆไปถึงขั้นที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญานี้ได้หรือเปล่าบางงันมันก็ต้องอยู่ในวงจรเนี่ยพอทุกบีบขั้นภัยคุกคามก็ดุขึ้นดินรนขนขวายอสบายก็เสร็จสุด อันนี้นี่มันเป็นลักษณะทั่วไปของมนุษย์เลยนี่มันก็เลยต้องอาศัยปัจจัยโน้ตปัจจัยนี้มาประกอบนะถ้าไม่ใช่ปัจจัยภัยคุกคามบีบคั้น,นก็ต้องมีระบบที่ดีหรือมีผู้นําเข้มแข็งเช่นมีผู้นําที่เข้มแข็งคนเชื่อหมดใช่ไหมแล้วผู้นํานี้มีหลักการแกก็จะทําให้คนเนี้ยไม่อยู่ในความประมาทได้เหมือนกัน,นแต่บางทีการที่เชื่อผู้นําบางทีก็เป็นเพราะมีภัยอีกแหละใช่ว่ามีภัยบีบคั้นจากภายนอกใช่ไหม ทำให้คนยอมรับผู้นำนีได้ดีขึ้นถูกไหมนีถ้าไม่มีภัยคุกคามบีบขัน้นอาจจะไม่เกิดผู้นํานี้ก็ได้ใช่ไหมฉงนั้นปัจจัยเรื่องของมนุษย์นี่มันซับซ้อนพอสมควรแต่ว่ารวมความก็คือโดยหลักใหญ่ก็อย่างที่ว่าสําหรับมนุษย์ปุถุชนนี้ต้องมีภัยคุกคามทุกบีบคั้นก็จะยินลนขนขวายถ้าสุขสบายก็นอนเสพสุนี่ก็ทำไงจะให้มนุษย์พ้นวงจรนี้ พระพุทธเจ้าก็ย้ำเรื่องความไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทใช่ไหมฮะและ้วมนุษย์จะทําได้ไหมตรงเนี้ยนะถ้าทําได้พระพุทธเจ้ารับรองบอกถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสือ่อมถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสื่อมแต่วท่านจะปฏิบัติได้ไหมทีนี้บางคนปฏิบัติได้แต่สังคมทั่วไปมันไม่ยอมปฏิบัติใช่ไหม ปฏิบัติสิบคนไอห้าพันคนมันไม่เอาด้วยมันนอนสบายมันดื่มแต่สุราใช่ไหมนะพอมันสบายมันก็มาตั้งวงเล้ากินกันแหละใช่ไหมแต่ตัวน <Yeah. S 2> ปฏิบัติก็ไม่เสื่อมนะเสื่อมก็เสื่อมเฉพาะสังคมแต่ตัวปฏิบัติถึงความไม่ประมาณก็ไม่เสื่อมใช่ ใน,ในกรณีที่ประเด็พอ๋อตัวคนไม่ประมาทเขาไม่เสื่อมในท้องตัวของเขาเอาในในแง่ของบุคคลแล้วก็ว่าเฉพาะตัวอีกทีก็สังคงมรวมอัน<ง>ก็เพราะว่ามันโดยคนส่วนใหญ่พระเดชพร้คุณอาจารย์ครับขอย้อนกลับมาที่อาจารย์นิดนึงนะไม่ทราบว่าที่ผมผมต้องการจะสอบถามความเข้าใจว่าที่ผมเข้าใจไม่ทราบว่าปกติเพราะนิจจังแปลว,ว่า มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตามธรรมดานะครับผมก็คิดว่าที่การมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตามธรรมดาเนี่ยโดยมากที่หลังๆมาพูดว่ามีเจริญสูงสุดแล้วก็มีเสื่อมสูงสุดแล้วประนก็คือว่าน่าจะเป็นอนิจจังเทียมนั่นผมผมผมเข้าใจแต่ถ้าผมมาพูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นตามธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วต้องพูดว่ามีการเกิดและมีการดับเนี่ยออันนี้จะถูกต้องกว่าไหมครับอ่อที่ที่ที่ว่าอนิจจังเทียมนั่นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวอนิจจังหรอก ในความเจริญที่มันเจริญอยู่นั่นก็คืออัน,นิจจังนะครับไม่ได้หมายความว่าเจริญแล้วเสื่อมจะเป็นอัน,นิจจังเจริญแล้วเจริญต่อไปก็อนนีจังเพราะว่าสิ่งทั้งหลายมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละแล้วยิ่งในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันจะ,จะเจริญอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมันจึงอยู่ได้ใช่ไหม<อ>เพราะว่าไอ้เหตุปัจจัยที่มันจะดึงให้เสื่อมมันมีอยู่การที่เจริญอยู่ได้นี่แสดงว่าอันนีจังเต็มที่เลย นะเจริญต่อไปหรือเจริญยิ่งขึ้นไปหรือเสื่อมแล้วก็เสื่อมต่อไปก็อันนี้จังเท่านั้นน่ะอนั้นเสื่อมก็เสื่อมก็จะอันนี้จังไม่ได้มีพ้นไปหรอกเพราะฉะนั้นโดยหลักธรรมะความเป็นจริงตามธรรมชาติแล้วอันนี้จังตลอดเวลาไม่ว่าเสื่อมหรือเจริญเนีหมายความว่าเสื่อมแล้วเสื่อมต่อไปก็อันนี้จังเจริญแล้วเจริญต่อไปก็อันนี้จัง เสื่อมแล้วจเจริญก็อ,อนิจจังจเจริญแล้วเสื่อมก็อ,อนิจจังเท่านั้นแหละคือคือที่ผมคิดนะฮะถ้า<ม>จเจริญแล้วจเจริญต่อไปเนี่ยนะฮะ<ม>เออมันเป็นไปได้แต่มันยากแล้วผมคิดว<ไ>่าเป็นสังคมสำหรับระยะบุคคลในขณะที่เจริญแล้วเสื่อมเนี่ยนะฮะมันเป็นไปได้โดยส่วนใหญ่อ้าวก็แน่แหละก็ประมาทนะของผู้ดูชนของผู้ดูชนใช่ใช่ไหมฮะถ้าในนักศึกษาที่เราจะคิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเจริญแล้วเจริญต่อเนี่ยก็เข้าใจเหตุปัจจัยและทำเหตุปัจจัยก็ต้องไม่ประมาทไงอ่าก็ต้องเป็นสังคมของระยะบุ ทีนี้เจริญแล้วเสื่อมมันก็เป็นธรรมดาของปุถุชนพูดง่ายๆถ้าเราจะใช้คําว่าธรรมดาให้มันมีตัวจํากัดขอบเขตเว่าปุถุชนมันเป็นอย่างงาัง้นพอมันสบายเจริญแล้วมันก็มีความโน้มเอียงที่จะประมาทแต่ที่เหตุที่มันเสื่อมก็เพราะประมาทว่าง,งันเถอะนี่เถต้องพูดอันนี้จังเดี๋ยวฉพนบอกว่ามีเกิดแล้วมีดับนี่ไม่ทราบว่าผิดไหมฮะอ๋ออันนี้จังนั่นก็คือเกิดดับการที่สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าอย่ามาใช้กับไอ้คำศัพท์ว่าจะเริญและเสื่อมเพราะาเดี๋ยวมันจะสับสนเพราะว่าอันนี้เป็นคำลวงคำลวงสมองที่เนี่ยว่าจะริญและเสื่อมนะฮะแล้วก็ขอย้อนับมาเนี่ยฮะว่าเมื่อความไม่ประมาทนะคะระับอาจะตัดก็เป็นปชิมวาจาแล้วก็ยังโว้เป็นคำที่ร,รอยเท้าช้างนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาตั้งข้อสงสัยอีกว่าทีในเมื่อความไม่ประมาทเนี่ยมันคอยคุมตัวอื่นนะฮะแล้วก็เป็นตัวสติปัญญาที่คอยดูอย่างอื่นด้วย แต่ตัวความไม่ประมาทเองมันจะมีอะไรที่จะคอยคอยช่วยตัวความไม่ประมาทนะครับความไม่ประมาทท่านบอกว่าการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติแหมสติเป็นตัวนี้นะสตินี่เลยจะเป็นตัวทําให้ไม่ประมาทมันไม่เท่ากันเลยถ้าร,ระหว่ังความมีสติพร้อมความไม่ประมาทนี่ในความรู้สึกของผมด้วยมันจะเหมือนหนึ่งจะเป็นตัวเดียวกันต้องมีสติตลอดเวลา็คือืความอย่างความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมความไม่ประมาทนี่มันเร็งที่สภาพชีวิตการเป็นอยู่ใช่ไหม เช่นออกมาทางพฤติกรรมการดําเนินชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยนี่เรียกว่าไม่ประมาทแต่ว่าไอ้ตัวที่ทําให้มีชีวิตอย่างนี้ดําเนินชีวิตอย่างเนี้ยคือตัวอะไรก็ตัวสติถูกไหมตัวสตินี้เป็นองครร์ทมเป็นคุณสมบัติเป็นพื้นรองรับความไม่ประมาทนี้อยู่พอจะแยกได้ไหมฮะอ,อ,อ,อ้าวสตินี่เป็นตัวคุณสมบัติประกอบอยู่ในจิตใจใช่ไหมเนี่ยมันคอยรับรู้ คอ,คอยที่จะทันตื่นนะคอยที่จะระลึกคอยนึกไว้เพราะสติก็แปลว่านึกระลึกใช่ไหมคอยนึกคอยระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นไปอยู่ทีนี้พอเราตื่นตัวระลึกนึกถึงรับรู้สิ่งต่างๆแล้วเอามาพิจารณาสติมันทํางานคู่ปัญญาใช่ไหมสติมันระลึกมันนึกมาแล้วมันก็ส่งให้ปัญญาไตรตรอง นะวินิจฉัยว่าอันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมอันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดความเจริญและจัดการอาการที่ว่ามีการใช้สติแล้วก็ดําเนินการไปตามสตินี่เรียกว่าความไม่ประมาทถูกไหมนึกไหมการหมายถึงการเป็นอยู่การดําเนินชีวิตของบุคคลก็ตามหรือขยายออกมาสังคมก็ตามการดําเนินชีวิตที่เป็นไปตามสตินั้นสติมันเป็นตัวเป็นเพียงคุณสมบัติในใจเท่านั้นเอง แต่ว่าความไม่ประมาทนี่เป็นการดําเนินชีวิตเลยการเป็นอยู่เข้าใจใช่ไหมนะคือเคยเข้าใจนะว่าความไม่ประมาทเนี่ยเป็นชื่อชื่อหนึ่งของสติจะเป็นเป็นลักษณะคือเราเรียกหมดทาอาจจะเรียกชื่อต่างกันตามลักษณะปัจจัยหรือเหตุและผลของมันนะมันเป็นอาการแสดงออกของสติพูดอย่างนั้นได้เมื่อมีสติแล้วก็จะทําให้มีลักษณะการดําเนินชีวิตมีความเป็นอยู่เริ่มตั้งแต่ ด้านจิตใจความคิดเป็นต้นที่เป็นอาการของความที่มีสติถูกไหมครับนะมันมีสติแล้วมันก็ต้องมีการเอออานึกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วอันึกเรื่องนี้แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะนะก็ต้องมีการคิดการว่าเออ,อันนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดความเสื่อมนั้นไม่ได้ต้องหาทางแก้ไขอ,อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอพฤติกรรมความเคลื่อนไหวในทางจิตในทางความคิดก็เกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ออกมาสู่พฤติกรรมการกระทํา เราเรียกง่ายๆว่าความเป็นอยู่หรือการดําเนินชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คําจํากัดความความไม่ประมาทว่าคือการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติใช่ไหมหรือการพูดง่ายๆการอยู่อย่างไม่ขาดสติแยกได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคือน,นิจจังก็หมายความสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงแท้นแน่นอนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเปลี่ยนแปลงอันนี้มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยท่านไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปรเรื่อยๆ ต่านบอกว่าเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเหตุปัจจัยไอเหตุปัจจัยนี่จะมันลึกลงไปอีกที่่าเสื่อมจเจริญนั้น,เป,นปเป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้ามนุษย์เป็นคู่ฝึกตนเองจริงๆใช่ไหมเขาก็จะใช้สติปรรัญญาคุณธรรมมาทําให้ตัวเองไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทมันก็รักษาความจเจริญไว้ได้ก็จเจริญต่อไปถ้ามนุษย์ไม่ประมาทก็ไม่จําเป็นจะต้องเสื่อมพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นใช่ไหม เรียกว่าไม่ประมาทด้วยสติปัญญาทําในสิ่งที่ควรทาแล้วก็ใช้ปัญญาจัดการไปเลยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไม่เสื่อมท่านบอกว่าท่านก็รับประกันว่าถ้าคุณไม่ประมาทคุณก็ไม่เสื่อมนะแต่คุณจะทําได้ไหมละ่ะมนุษย์จะมีการพัฒนาโดยทั่วๆไปถึงขั้นที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญานี้ได้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าก็ย้ำเรื่องความไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทใช่ไหมฮะบอกถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสื่อมอ ความไม่ประมาทท่านบอกว่าคือการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติสตินี่แหละจะเป็นตัวทําให้ไม่ประมาท